วันนี้แม่จะทำให้น้องแตงโมกลายเป็นคนใหม่ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาลดความเขียวลดความด่างดวงให้น้อง จะเป็นยังไงไปดู นี่ค่ะ Lela OMG CC f i เจ้าตัวนี้เป็นครึ่ง CC กับรองพื้นฮะอะไรนะ ซ่อมผิวได้เพราะมีน้ำมันจระเข้แบบคลีโอพัตรา และยังมีอาหารผิวปังๆ ให้มากกว่า 40 ชนิดอีกเหรอ Made in Korea อีกต่างหากจะตาชเกินไปหรือเปล่าแม่ เนียนเวอร์ร่องรอยลายต่างๆ คือหายไปหมดเลย OMG สมชื่อมากๆ ไม่เป๊ะตรงไหนเอาน้องบองมาวงได้เลยค่ะ สวย สวยไม่ไหว หนูแทบจะไม่ใช่แตงโมแล้ว ผิวหนูทั้งสวยทั้งเนียนครบกลบลายขนาดนี้ นี่มัน Lela OMG CC หน้าไม่อาย ผิวสวยไม่อายหน้าจริงด้วย น้องบองแม่ทนไม่ไหวแล้ว เกินหน้าเกินตาไปมาก